สวัสดีครับ เอาฟิล์มคิงคองเราไปไหนอะ
ไม่มี
ฟิล์มคิงคองไม่มี
ไม่มี
โหนี่ลงทุนให้เขาถ่ายตัวเอง
ทำไม
แต่ไม่มีผลิตภัณฑ์ประจำตัวเหรอ
เขามีแต่ว่าไม่มีรูปคิงคองไม่เอาไม่มี วันนี้หมด
มีของอะไร
คิงคองก็มีแต่มีแต่รูปมีแต่ชื่อยังไม่มี
อันนี้ไม่เหมือนนะฮะ
ไม่
ฟิล์มคิงคองอันนี้ไม่มีฟิล์มคิงคองได้ไงเนี่ย
มันหมดอ้าวมันเป็นฟิล์มไม่เต็มจอ
พี่ไม่เต็ม
แกน่ะไม่เต็ม
<laughs>
โจเอาอะไรมาอัดเดี๋ยวไม่เอา
อันนี้เป็นร้านเจ๊อ้อยนะฮะรับดูดวงนะครับเท่าไหร่นะ
อายเขา น่ากลัวมากค่ะ
เท่าไหร่นะครับ
ให้พูดได้ปะ
ไม่ได้
ได้ อ่ะดูเอาดูเอา
เราดูดวงหลอกคนมาตั้งเยอะแล้ว
บ้าเหรอหลอกอะไรเล่า
เอาเนี่ยให้
มั่วซั่ว
อะไรก็พูดดีๆดิอ่ะพูดดีๆ
คนจะดูเยอะก็ตอนนี้แหละอ้อย
สี่เท่าไหร่49 บาท ดูดวงนะฮะ49 บาทนะฮะเวลาดูดวงนี่พูดมากมากเลยนะอันนี้ทำเป็นไม่พูดนะครับ เป็นลูกคนรวยนะฮะเขาจ้างให้อยู่บ้านก็ไม่ยอมอยู่บ้านนะครับแล้วก็มารับติดฟิล์ม
ไม่มีอะไรจะพูดไม่มีอะไรจะพูด
อันนี้รับติดฟิล์มบังหน้านะเคสนี้ก็มีเก็บมาจากข้างบ้านหรือเปล่าไม่รู้เหลือแค่นี้นะครับ ดูนี่ราคา
จะใช่เลย
ติดฟิล์มนะครับมีตั้งแต่ราคา
ติดฟิล์มได้นะคะอย่าดูดวงก็ได้นะคะลูก
60 100นะครับดูดวงมีออนไลน์ด้วยนะ99 บาทนะครับนะ
อันนี้ค่ะดูดวงนะคะดูดวงจริงๆนะคะ
เดี๋ยว ถ้าใครจะดูดวงนะโอนเงินเข้าบัญชีผมได้เลยนะครับแล้วก็มาดูกับ
เดี๋ยวเกี่ยวกันไปเนี่ย
หมออ้อยนะ ฮะ
ไม่เกี่ยว
เอาเหรอ
ไม่เกี่ยว
แล้วพี่มีเบอร์ไหม
ID Line สิ
ID Line อะไรครับ
โอ้มันจะยากไปไหมอ่ะ
อันนี้แล้วมีเบอร์โทรไหม
มีเบอร์เอาอายเขาอ่ะ
เบอร์อะไรล่ะ เบอร์อะไร
ID Line ก็พูดยากไปนิดนึงอ่ะ
เอาแล้วสรุปมันจะได้ดูไหมเนี่ย เอา
เขียนให้ได้ไหม
โอ้เราจะเขียนตอนไหน
อ้าวเขียนทำไมจะไปเขียนได้ตรงไหน
จะติดฟิล์มเหรอ
จะดูดวงก็ได้นะ
พี่ เร็วๆสิ
จางลี่ลี่อย่างเงี้ย
จางลุลี่
222
จางอะไรนะ
ZHANGLIYU 222โอเคไหม
อ๋อไม่รู้ไม่โอเค
อ้าวคนอื่นเขารู้
เหรอ ใครจะรู้เนาะ
เขารู้เขาแอดมาเยอะแยะ
ก็มาดูดวงได้นะครับถ้าดูที่นี่ก็49 บาทนะฮะเป็นงานเป็นการนะครับ
เนี่ยถ่ายไปถ่ายไปสิอันนี้ไม่ต้องถ่ายหน้าน้อง
นะ แต่ถ้าใครจะดูออนไลน์ก็ตาม ID Line เลยนะฮะยากนิดนึงนะครับ ก็ต้องฝืนทนกำกืนนะครับ
ZHANGLIYU 222โอเค
ร้าน รู้ฟังรู้เรื่องไหมเมื่อกี้ เอาใหม่สิ
Z นะ HANGLYLLIYU 222
นะครับหน้าตาหมอดูก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะทำไฮไลท์ประมาณ3สีได้นะครับ ไม่รู้ไปผลิตร้านไหนโอเคนะครับสวัสดีครับ
โอ้น่ากลัวมากอ่ะ ตัดให้กูสวยๆนะ
นี่นะครับหมออ้อยนะครับหมอดูในตำนานนะฮะนี่นะไฮไลท์ผมนะสี สามสีสี่สีนะ
เอาเรื่องโขกกูนะ
<laughs>